I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี รถบัสและรถบรรทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาดู ตู้บัสอีกคันนะครับ ใครที่หาไปทำร้านกาแฟนะครับ ตัวนี้เรียบนะครับ เป็นพื้นเรียบนะฮะ นะครับ เป็นพื้นไม้เรียบนะครับ ทำร้านได้เลยนะครับเนี่ย พื้นไม้ยังดีครับ พื้นไม้ยังสวยนะครับยังดีครับ อันนี้ถอดชุดเกียร์มานะครับ ตู้กว้างนะครับ ตู้นี้เป็นตู้เหล็กนะครับ เป็นตู้เหล็ก ด้านหลังหล่อใหม่นะครับ ว่าจะทำต่อแต่ไม่ทำนะครับ เอาไปทำตู้กาแฟได้เลยครับ โป๊สีใหม่หมดนะครับ โป๊เตรียมทำ ใหม่ทั้งคันนะแต่ยกเลิกโครงการนะครับ พื้นล่างก็ยังโอเคครับยังดีฮะ ครับ โอ้คันนี้ตู้ตัวนี้มันช่วงล่างเบนซ์นะครับ ช่วงล่างเบนซ์สิบน็อตครับ อันนี้ขาย ยก เฉพาะตู้นะครับขายเฉพาะตู้นะครับ ช่วงล่างเนี่ยพี่น้องคนใดสนใจก็มาดูได้นะครับช่วงล่างเบนซ์นะครับ สิบน็อตนะครับ ดูแคสซีครับ คัสซีนี้ยังสวยนะครับ คัสซียังสวยนะครับคันนี้คัสซียังสวยครับ ช่วงล่างก็สวยนะครับ อันนี้พี่น้องท่านใดสนใจจะไปทำต่อก็ ลองติดต่อสอบถามราคายกคันดูได้นะครับ แต่ก็ทำอีกเยอะนะครับ ว่าถ้าเกิดทำมาจบออกมาหน้าสวยเลยครับตอนนี้ ประตูก็น่าจะใส่เป็นประตูลมนะครับ ตัวนี้ยก ถ้าเกิดยกเฉพาะตัวตู้นะครับ ตู้เหล็กนะครับตัวนี้ ห้าหมื่นบาทนะครับ ยกตู้ไปเลยครับห้าหมื่นครับเฉพาะตู้นะฮะ สวยๆครับ ไปเก็บนิดเดียวไปเก็บนิดเดียว เฉพาะตู้ห้าหมื่นนะครับเป็นตู้เหล็กนะครับ ต้องต้องย้ำนะครับย้ำพี่น้องนะครับเป็นตู้เหล็กนะครับ ห้าหมื่นนะครับ ยกตัวตู้เลย ช่วงล่างเบนซ์นะครับ ช่วงล่างเบนซ์ พี่น้องท่านใดสนใจช่วงล่างก็ ทักมาสอบถามติดต่อสอบถามได้นะครับช่วงช่วงล่างครับเฉพาะช่วงล่างนะครับก็จะแยกขายต่างหากนะครับ ส่วนตัวตู้ยก ตู้เนี่ยห้าหมื่นนะครับราคาห้าหมื่นบาทยกตู้นะครับ เนี่ย สวยๆเลยครับเก็บนิดเดียวครับไปเก็บนิดเดียวก็สวยแล้ว ครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับที่กดติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ